เจนค่ะเจนค่ะหนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ นุ่นค่ะ นุ่นค่ะ หนูชื่อนุ่นมากับเจนแล้วก็มากับโบ โบค่ะ โบค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ พบกับ @Dream นะครับ Dreamvalley-Trader วันนี้นะครับก็อยู่กับ เหรียญ BNB นะ เดี๋ยวมาตามแก้ BNB ก่อน วันก่อน แอดมองว่า 465 ไม่หลุด มันหลุดลงมาแล้ว เดี๋ยวอาจจะมีย่อนะครับ อาจจะมีย่อ เนื่องจากว่าคืนนี้มีข่าวนะครับ มีข่าว เกี่ยวกับการขุด พลังงานนะครับ เดี๋ยวมีย่อก่อนหนึ่งรอบนะครับ ก่อนขึ้น <coughs> อาจจะมีย่อลงมาถึงเนี่ย 444 นะครับ ตอง 4 นะ BNB ก่อนที่จะขึ้นนะครับ หรืออาจจะ 427 แต่ไม่น่าจะหลุด 400 แล้วแหละนะครับ รอบนี้ เดี๋ยวลงหนึ่งรอบแล้วขึ้นนะครับ เหรียญครับ เป้าอยู่ไกลอยู่นะ เป้าจุดวัดตามคลิปก่อนนะครับ จุดวัดตามคลิปก่อน ถ้าใครไม่ทันย้อนกลับไปดูคลิปก่อนได้ BNB เหรียญครับ เหรียญครับลงยังไม่ถึงเป้าเลยนะครับ ตั้งแต่คลิปแรกตั้งแต่ที่มันยังอยู่ 550 แอดบอกว่าจะลงมา แถวนี้นะครับ แต่มันไปชนเป้าในคลิปก่อนหน้านะครับ บริเวณ 200 เนี่ย 290 นะครับ เดี๋ยวลงอีก ก็เป็นไปได้สูงที่จะลงมาถึงเนี่ย 240 นะครับ แอดยังรอที่ 240 3 ลง 4 นะครับ ตรงนี้ BI regular นะครับ ลงอีก ลงอีกนะครับ ไม่ใช่คำแนะนำทางการลงทุนนะครับ มุมมองตลาดนะ มองว่า 240 แล้วก็ขึ้นไปขึ้นยาวนะครับ หลังจากนั้นน่าจะขึ้นยาว มีอะไรอีก ทองคำก็เริ่มย่อแล้ว เอา มี FC ขอคอม COMP คอมแล้วก็ AAVE ใกล้จะขึ้นแล้วแหละนะครับ คอม ลงมาเป็นเทรนเลยนะ ตรงนี้ คุ้นๆนะ pattern นี้ pattern นี้ส่วนใหญ่จะขึ้นนะครับ รอเบรกก่อนก็ได้ รอเบรกเส้นกดนะครับ เบรกได้ก็ไป แต่มองว่าแถวนี้นะครับ แอดมองว่าแถวนี้แหละนะครับ เนี่ยแถวนี้แหละ แถวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผ่าน4 ทุ่มคืนนี้เดี๋ยวก็ชัดเจนแล้วนะครับ คอม เดี๋ยวขึ้น หลุดมาเยอะเลยนะคอมเนี่ย โน่นแหละ 400 นะครับ มีโอกาสนะครับ มีโอกาสกลับขึ้นมา test 400 นะครับ COMP เอาแค่นั้นก่อน เดี๋ยวค่อยมาดูเป็นรายตัว ให้ผ่านวันจันทร์เดี๋ยวค่อยมาดูกราฟอีกทีนะครับ มันจะขึ้นกันหลายตัวเลยเนี่ย AAVE ตั้งนานครับ คลิปนี้ตอนนั้นแท่งนี้ไม่รู้ข่าวอะไร ข่าวไม่ดีนะครับ เป็น triangle แล้ว กราฟเปล่าเลยนะ triangle จะเกิดบริเวณ 24B นะครับ Elongate ถ้าหลังจากที่เกิด elongate นะครับ pattern ที่ตามมาส่วนใหญ่มักจะเป็น triangle ประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะมีเบรกโน่นแหละขึ้นมา มองขึ้นนะครับ มองขึ้น มองขึ้นกันหมด เดี๋ยวข่าวจบ เดี๋ยวน่าจะขึ้นใหญ่ๆ ตลาดจะขึ้นใหญ่ๆโน่นแหละ 300 338 นะครับ จุดวัด AAVE เดี๋ยวค่อยมาดูเป็นรายตัวนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรละแอดแค่จะมาบอกว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับแอดต้องเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับแอดต้องเดินทางไปต่างจังหวัด เดี๋ยวค่อยมาตามกันต่อนะ วันจันทร์เจอกันที่รอบเดียวเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ZMT อะไรก็งดหมดนะครับ งดหมดเลย เดี๋ยวเจอกันวันจันทร์ครับ เดี๋ยวค่อยมาตามกันต่อสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ